สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับขอเล่าต่อนะครับ ขอเล่าต่อในตอนนี้นะครับ เราก็จะมาเรียนรู้กันว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไงดีนะ ให้ผู้ชายเนี่ยสนใจเรา ซึ่งในตอนนี้นะครับ น่าจะเป็นตอนที่ผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยชอบเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวก่อนที่เราเนี่ยจะมาเรียนรู้ความลับกันนะครับ เราก็ควรทราบก่อนนะครับว่าเฮ้ยสาเหตุใดเนี่ยที่ผู้ชายที่มาจากดาวอังคารเนี่ยถึงมาอยู่ร่วมกันกับผู้หญิงที่มาจากดาวศุกร์ได้นะครับ ซึ่งถ้าเรานะครับได้เข้าใจว่าอะไรมันคือแรงบันดาลใจที่สำคัญที่คอยขับเคลื่อนเขาเนี่ยและทำให้เขานะครับได้มาพบเจอแล้วก็มาอยู่ร่วมกันกับผู้หญิงบนโลกได้นะครับ ซึ่งมันจะทำให้เรานะครับรู้วิธีให้เขาเนี่ยกลับมาสนใจเราเหมือนที่ผ่านมานะครับ งั้นผมขอย้อนกลับไปตอนที่ผู้ชายเนี่ยมาจากดาวอังคารก่อนนะครับ เขาเนี่ยเริ่มเฝ้ามองผู้หญิงบนดาวศุกร์จากกล้องส่องทางไกลของเขานะครับ ในยามที่เขาตอนนั้นนะครับ เขารู้สึกหดหู่ใจมาก และเขาเองเนี่ยก็กำลังจะหมดกำลังใจ แต่แล้วนะครับ เขาก็ได้พบเห็นความงามของหญิงสาวบนดาวศุกร์นะครับ เขาจึงกลับมามีเรี่ยวแรงอีกครั้ง และเขานะครับก็ได้คิดค้นลงมือสร้างยานเพื่อจะมาพบเธอบนดาวศุกร์นะครับ ซึ่งถ้าจะให้ผมเปรียบเปยนะครับ มันก็เหมือนกับว่าเวลาที่ผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ยสนใจจะทำอะไรสักอย่างนะครับ เขาจะทุ่มเททั้งกายและใจนะครับ เพื่อทำสิ่งนั้นเนี่ยจนสำเร็จตามเป้าหมาย แต่สำหรับผู้ชายที่มาจากดาวอังคารนะครับ เขาเองเนี่ยก็ยังภูมิใจในตัวเองอีกนะครับว่าเมื่อเขารู้แล้วว่าไอ้สิ่งที่เขาทำนั้นเนี่ยมันมีค่ากับใครคนหนึ่ง ยิ่งถ้ามันมีใครมาชื่นชมเขานะครับ เขาก็ยิ่งอยากทำมันให้ดีที่สุดนะครับแต่เมื่อใดก็ตามนะครับ ถ้าเขารู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันไม่มีค่านะครับ เขาเองเนี่ยก็จะกลายเป็นคนที่เฉยชา แล้วก็ไม่ค่อยสนใจใครครับ สำหรับผู้ชายนะครับ เมื่อตกหลุมรักผู้หญิงแล้วเนี่ย เขาจะรู้สึกเหมือนว่าชีวิตของเขานะครับ กลับมามีความหมายอีกครั้ง แล้วก็หายหดหู่ใจนั่นเองครับ สิ่งหนึ่งเลยนะครับ ที่ผู้ชายเนี่ยมักจะถือเลยก็คือเรื่องแพ้ชนะ เพราะว่าอย่างที่ผมเคยบอกนะครับ ว่าเขาเนี่ยให้ความสำคัญกับความสำเร็จ แล้วก็การแข่งขันมาก ซึ่งผมเองเนี่ยก็ได้เคยเล่าไปแล้วใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ ในเรื่องของธรรมชาติของผู้ชายเนี่ย ซึ่งเราอาจจะกลับไปฟังได้นะครับ แต่เมื่อใดก็ตามนะครับ ที่เขาเนี่ยมีความรัก เขาก็ยังคงสนใจเรื่องจะพิสูจน์ตัวเองอยู่นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยมันจะเป็นการพิสูจน์ตัวเอง ร่วมกับการมีความรักไปด้วยนะครับซึ่งมันหมายความว่าไงครับ มันก็หมายความว่าจากเดิมนะครับ ที่เขาเนี่ยอยากเอาชนะตัวเองอยู่ฝ่ายเดียวนะครับ ทีนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่ เขาก็ต้องการให้ผู้หญิงของเขา หรือว่าคนรักของเขาเนี่ยเป็นฝ่ายชนะมากพอๆกับที่เขาเนี่ยครับต้องการชนะ เพราะว่าสิ่งที่เขาคิดนะครับ เขามองว่าความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยมันต้องทำให้อีกฝ่ายนะครับ เป็นฝ่ายชนะเหมือนกัน หรือมองง่ายๆเลยก็คือว่าไม่ใช่ว่าไม่มีใครยอมใครนะครับ แต่จะเป็นการหาวิธีให้ทั้งคู่เนี่ยวินวินด้วยกันนะครับ ก็ตัวอย่างเช่นนะครับ สมมุติว่าแฟนของเราเนี่ยไม่ชอบออกกำลังกาย และเธอเองก็ยังร่างกายไม่แข็งแรงอีกนะครับ ทีนี้เราจะทำยังไงดีครับ แต่ส่วนตัวของเรานะครับ เราเป็นคนชอบออกกำลังกาย และเราเองเนี่ยก็ยังอยากได้ รองเท้าที่มันลดอาการบาดเจ็บอีกด้วยนะครับทีนี้ทำยังไงดีล่ะครับถ้าโดยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะซื้อรองเท้าให้กับตัวเองก่อนแล้วก็ค่อยซื้อรองเท้าให้เธอทีนี้เราก็จะบังคับให้เธอเนี่ยไปออกกำลังกายกับเราใช่ไหมครับซึ่งถ้ามันเป็นแบบเนี้ยตัวเราเองนะครับมันก็จะวินแน่นอนครับแต่แฟนของเราเขาจะวินด้วยไหมครับแน่นอนครับเขาไม่วินด้วยหรอกครับเพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้มาจากความต้องการของเธอซึ่งถ้าเรานะครับอยากให้มันวินวินทั้งคู่เนี่ยเราก็ควรให้เธอเนี่ยเลือกของของตัวเองนะครับเราอาจจะแค่แนะนำโดยให้เธอนะครับเลือกทั้งหมดเลยครับทั้งรองเท้านาฬิกาเสื้อผ้ากางเกงหมวกหรือว่ากระเป๋า option ทั้งหลายแหละครับที่มีทั้งหมดเนี่ยเราก็ให้เธอเลือกเลยครับทีนี้เนี่ยเราก็ค่อยๆซื้อให้เธออาจจะเริ่มจากการซื้อรองเท้าก่อนก็ได้นะครับทีนี้เนี่ยเราก็พาเธอนะครับออกไปเดินออกไปวิ่งโดยสิ่งสำคัญเลยนะครับก็คือการมีเราอยู่เคียงข้างคอยชื่นชมแล้วก็ให้กำลังใจนะครับแค่นี้แหละครับเธอเองเนี่ยก็จะแข็งแรงขึ้นมาได้และเธอเองก็อยากจะพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นเมื่อแฟนของเราวินแล้วนะครับสำหรับเรานะครับเราก็จะได้ทั้งการออกกำลังกายและก็ได้รองเท้าอย่างแน่นอนครับอาจจะช้าหน่อยนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยมันต้องมีความสุขอย่างแน่นอนครับทีนี้นะครับเรามาดูเคล็ดลับกันดีกว่าครับว่าเคล็ดลับมันมีอยู่ง่ายๆนะครับแต่ผมอยากให้เราเนี่ยลองนึกถึงสิ่งที่ผู้ชายส่วนใหญ่นะครับเขาทำเพื่อใครสักคนหนึ่งก่อนนะครับคุณสังเกตไหมครับว่าทำไมทำไมเขาถึงทุ่มเทจังนั่นแหละครับก็เพราะว่าเขาเนี่ยอยากให้คุณเนี่ยยอมรับในตัวเขาไงครับเพราะถ้าไม่มีใครมายอมรับในตัวเขาหรือว่าไม่มีใครต้องการเขานะครับเขาเองก็จะหมดเรี่ยวแรงแล้วก็กลับไปหดหู่ใจในที่สุดนะครับดังนั้นเลยนะครับถ้าคุณอยากให้ผู้ชายเนี่ยสนใจคุณนะครับคุณก็ควรรู้จักชื่นชมแล้วก็คอยยินดีแล้วก็มอบความไว้วางใจให้กับเขานะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นความพยายามอันน้อยนิดก็ตามนะครับแต่ก็เอาเถอะครับเราลองพยายามให้กำลังใจหรือชื่นชมเขาดูนะครับก็เอาเป็นว่าไม่ว่าผู้ชายหรือว่าผู้หญิงนะครับหรือว่าจะมาจากดาวไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าต้องการให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยสนใจเรานะครับเราก็ควรรู้จักสนใจในสิ่งเล็กๆน้อยๆของเขาแล้วคุณเองเนี่ยแหละก็จะกลายเป็นคนที่น่ารักมากก็ขอเล่าต่อนะครับก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวในตอนต่อไปนะครับเราก็จะมาเรียนรู้กันว่าเราจะทำอย่างไรล่ะให้ผู้หญิงนะครับกลับมาสนใจเราบ้างแล้วเรากลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ